เอาด้วยบัดนาแล้วนี่
ไปแล้วอ่ามาแล้วเอารวยเลยนะมื้อนี้ก็สบายดีก่อนนะสบายดีเด้อมาบ้านคนดังซูเปอร์สตาร์ของเราทุกคน
สบายดีเด้ อสบายดีทุกคนเด้อ ซุปเปอร์สตาร์ว่าซั่น
ซูเปอร์สตาร์แหละ
แต่ก่อนแต่ก่อน
แต่นี่ก็คือการเพลงเพิ่นกันนะหลายเพลงแต่จำชื่อบ่ได้ก็เลยบ่บอกมื้อนี้มีแต่คนดัง
อืม หลายเพลง
ๆ เลยทุกคน เนาะ
โอ้ยมีแต่เพลงงามว่าจะเป็นบอกเขียว
เบาเขียวจับเด
สบายดี
และผู้ใดซื้อหยังก็ลืมอยู่แหละ
บตุ้ยบตุ้ยกลางหน้า
ในการดอน
คือการการดอนกลางน้ำมือน่ะเพิ่นใส่ชุดเซ็กซี่ให้เบิ่งหัวจนแขวแห้ง
สบายดีสบายดี
เอาโซ่ขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
โซ่ขึ้นนะพระเจ้าโซ่ขึ้นเด้อ
บางที่มีคนมักเออ
ได้ได้ได้คืนเลยจัดไปจัดไป
ได้เงินบ่ อันนี้คือคือแฟนใหม่เด้อพวกนี้นอนอยู่นี่นี่ฮันเบิ่งแฟนใหม่นี่
มีแฟนใหม่บ่แฟนใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนแฟนใหม่อีกแล้วสวัสดี
เปลี่ยนแฟนใหม่อีกแล้ว
นอนถา
เปลี่ยนอีกแล้ว
จ้องเพิ่นตั้งแต่มื้ออันนั้นใดกินเหล้ากิน
เซ็กซี่อยู่
นี่นี่
เบียร์อยากเขาจ้องกับเพิ่นเด้
ออกนี่
บ้านเพิ่นเนาะเป็นตาอยู่เนาะถามว่าล้างง่ายบ่พอดีทำความสะอาดง่ายเฮ็ดหยังง่ายแบบมานะทุกคน
ติดสติแอร์หน่วยฮอดได้นี่
อ่ะยังมาติดแอร์บ่เฉพาะจังหวัดเนาะ
อันนั้นเงินงบหมดละ
มามันได้
โอ้
งบเบิดยังเหลืองเต็มโตอยู่นี่เหลืองเต็มโตอยู่นะมันได้เนาะ
รับเจดอนสิหมดเงิน
เออ
เงินเป็นกระพุย
ประมาณ
โบแมนเงินก็เต็มกับพุยค่ะเอิญเงินเต็มเต็มห่อไปสิ
สาธุ
เอ๊ะเอ๊ะไป
สาธุ ซื้อจักสองหน่วย
นี่มาเบิ่งเฮือนเพิ่นนี่ไป
น้องน้องมือเด้อ
มาเมินบ่เข้าบ่เข้าบ่เข้าตอนนั้นเพราะว่าเพิ่นกำลังกันนะโบเมนตุ้ยนะเฮาก็เฮาเฮากำลังดีเขาเลยเบสซบใส่น้อยหนึงเบสซบใส่น้อยหนึง
โอ้ตุ้ยเลยเนาะ สบายดีไหมติตะ
เอ๊ะมากับพอดีเพิ่นนั่นหยังก็เพิ่นล่างพื้นเฮือนล่างเฮือน
ล้างเพื่อนล้างเพื่อนเตรียมขึ้นบ้าน
ยังจับมือ
ต้องไปเบิ่งมือก่อน มันบ่ทันแล้วดอกแต่ว่าสิขึ้นเอาเอาย่ามมันก่อนนะเอามือมันก่อน
เออ ยัง
มาเด้อมาเด้อเปล่าอะไรแล้วมา
อุ้ยว่าได้ปวดทั้งหมองเลยนะขนาดเห็นเขานี้ยังใจใจตุ๊บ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 เลยนะ
เก่าเข้าเชียดเข้าแล้ว
ใจใจตุ๊บตุ๊บจากมา
โอ้คิดว่าเป็นอีสานคิดว่าเป็นโรคหัวใจ
อื้อหือตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยโรคหัวใจพอเจอคนหล่อเลยเนาะไปมือมือมือบอกเข้าบอกเข้าบอกเข้าจะเลยจะเลยจะลงเออตัวนี้ได้ได้ได้เห็นแบบสิอะเห็นคือพอจะหัน
มือเด้
เนาะเจเจดอนบอกว่าอันนั้นกันเนาะเบิ่งอันนั้นอย่างที่ตู้ท้องทันที
โอ้ยเจ้าหน้าที่สุดท้ายหมด
เด้ผู้บ่าวเอาบอก
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยจะจะออกทางนะ
คำตอบบอถนัดบอถนัดทางนี้ตัวนี้ถนัดยกยกยกขาเด้
ถ้าเธอหยอกแม่คือเออแก้วแม่โดด
นี่ไหนกินน่าจะดอนมาฮอดเลยนี่ ติดแอร์ที่ว่าไอ้หมอนี่
ยังท่านติด
ติดไว้เลยติสำนี่นี่บ่ได้เลยนี่
มันหาเงินซื้อแอร์อยู่
แม่นแล้วเนาะหาเงินอยู่เดือนนี้ได้
โอ้สำแอร์ซื่อๆ
ขนาดค่านะยังต้องไปขายค่ำเนาะ
ซื้อให้ที่ของขวัญขึ้นเพื่อนใหม่
สองพันว่ะ
ขนาดค่าเองแล้วก็
พอตัว10ล้านมันเด้อแอร์ก็ได้
เงินบอกพอ
สิบปลายล้านหมดแล้ว
ถ้าพ่อจะไปเห็นไม่มือเพิ่นเลยเนาะจะไปขายอยู่บ่
ขายเลย
เห็นบ่บ่เห็นแล้วทุกคน
ขายแล้ว
ขายละแวนน่ะ
เวนเลยได้บ่เห็นเลยกินเลยล่ะ
ขายเลย
ซื้อใหม่บ่เนี่ย
ซื้อแต่ต้นแล้ว ขายแล้วบ่มีเงินเนาะทุกคนจะเอาเงินให้คนยืมแหน่จัก
เอาเท่าไหร่ห้าสิบกีบแต่อยู่ตอนนี้
สิขึ้นบ้านใหม่นะบ่มีเงิน
บอก
หาสิบล้าน
เอาหาเอาแท้เอาปลอม
เอาแท้แหล้ว
คือบ้านไม่นะ
ทำให้ก็เอาแหล้ว
โดยโดย
หาสิบล้าน
เราตายมีแต่นะหก
คำชี้ก็สิเอาร้อยล้านสิออกรถเอาบอกมึงเอาร้อย
คำซีเอา
ร้อยห้าสิบ
บอกคำซีเป็นไดมีเงินเลยเด้
มีเงินแหละ
เพิ่นถึงแจ็คพอตตรงนี้
ทุกคนบ่
เอ้าบ่พูดพอสี่ร้อยล้านนะ
แม่นสิบ่
อืม
โดยบังเอิญไปกินข้าวซื้อมันซื้อซื้อมั่ว
ไปไว้นะโอ้ย
เดี๋ยวพาไปไปล้างก่อน
อันเด
มาไอ้ตุ้ยมากินนะ
อะไรแม่
อาบิ๊กบ่ฮู้บ่เขาถือเลขสี่ร้อยล้าน
แม่นใช่บ่
ก็ถามเพิ่นแหละเพิ่นบ่ให้บอกใครบอกคำซี
โอ้ย
เอาเจ๊
อย่าปากติบิ๊กสิฮู้
ขอบใจขอบใจ
เจ้าไปสิยืมเงินข่อยฮะ
นะมีแต่คนหล่อๆนะ
ออกเด้อเด้อมันจะทีมของเจ้าเด้อ
เอาบัตรเพื่อนอยู่ในเพื่อนแถวใด
เซาอยู่ยังเซาอยู่
บอก
เพราะว่าข่อยก็บ่แม่นคนอยู่นี่เด้ข่อยปากซอง
เออปากซองอันนั้นปากซองคอนนะต่อ
ปากซองแค่นั้น
บอกเออเขาว่าโอ้เขาเข้าใจว่าจะปากซองซองคอนเนี่ยนะ
เออ
เอออาคำซีก็บอกไปเหนียวซอย
โอ้ย
ไปไปถูซอยกูว่าจะมาเห็นเปียกซอย
มีแต่คนสิถามมากินงัวติ
มานั่งใกล้กูบ่าวโอ้ยกลัวเข้าไปนั่งใกล้แต่ว่า
อายนอนแน่
หอมแก้มก็ได้นะ
อย่าได้เห็นเห็นแฟนแล้วแหละจะแฟนแล้วใจดีใจดีเนาะ
เราวะเนี่ย
เบียร์ เบียร์
Thank you
ไอ้อายกูแล้วนอนแน่มันตัดตีนได้ฮะ
ลิต้าบริการดี
มันเลยตาบริการ
ที่เขา อ่านบ่ขายปีกไก่หน้าพงบ่ปีกไก่ใช่
นี่ พี่ไก่เชโนเชโน
เชโน่โอ้โห
ไปกับไปแหว่เขานี้แหละ
โอเคเด้อ
อยู่อยู่เซโนมันปีก
คือคือว่าคือว่าปีกไก่หน้าพงแม่นบ่
เออคือว่า โอ้ยูเซโน
โอ้เชโน่
นางนี่มันอยาก
ดีแล้วเมื่อไกลไปไกลมาสิไปแวะ
ลิต้ากินจะได้ลิต้า
ใกล้เมื่อตลอดเรื่องเลยมันเวียงมันยัง
ผู้ผู้ได้เขียนอันนี้ให้งาม
แม่
แม่มันเที่ยง
เขียนหมูอ่ะรับตา
งามแล้วบาวซีเนี่ยจะมาบุกหน้า
โอ้ยบัญชีว่า
บาง
งามยัง
คำซีก็ว่าไอ้เจ้าฮะเราก็มักว่าไอ้เจ้าฮะ
ตุ้ยเป็นตุ้ยสับกระพุยนี่ เบิ่งก้นเกือบสับกระซามนี่
บัญชีมีแฟนเหรอเด้ได้สิงามกว่าแฟนคนนี้
แหน่
แม่นได้
ผู้ได้ก็งามบ่สู้แฟนคนดอกบัญชี
ช่วงนี้กำลัง in love กันแบบเมื่อการเพื่อจะออกเพื่อนได้
อาจจะปื้อทางโค้งก็ว่าอันนั้นไม่ไม่ยังมดคือตอนดีเถอะที่แท้มันเพราะว่าช่วงนี้มันจะพาขึ้นบ่แม่น
แม่นบ่
มดรถอันนั้นน้ำตาลรถรถน้ำตาลปีน
โอ้รถตามปีนนึกว่าน้ำลายน้ำลายน้ำลายเพิ่นระเหยแถวนั้น
เออ ว้ายเพิ่นว่าเพิ่นไล่มาพุ่นพุ่นที่อ่ะความหักความหวาน
ส้มหวาน
เกิดมาจากเตอร์
หวานทุกมือทุกมือนะเห็นคลิปเพิ่นน่ะ
เกิดแต่อันนี้รถก็บอกว่าใส่ใส่กูเกิลแต่เขาเข้าใจว่า
เอ อ เปิดสตาร์ทูเฮือนมัน
มากดตรง
ดุเนาะ
ถ่ายคลิปเด็กก็ได้ดู
ห่วยคนมีเฮือนเนาะ
ก็ตามโตก็คือ
หมอยไผละลูก
แปลไพ่เขาก็จะรับนา
บ่แห้งเลยหมอนี่เนาะ
อ้าวผมบอกคนมีเฮือนต้อง
แต่ว่ามัน
บิ๊กใหญ่บ่แห้งแล้วพี่น้องเนาะ
ทู
อุ้ย คือมากองก้นใส่กูมาได้แต่
ดีได้
เอาเอา
ว่าสิเกียด
บอกคำสีเทศเป็นผู้ชาย
ฮะ
ว่าสิเกียดหรอก
เครียดแล้วเนาะเว้ย
ดุเนาะ
ถ่ายคลิปซื่อๆได้จากทูนี่ครับบ่ถ่ายคลิปนี่บ่ได้เฮ็ดอิหยังได้นี่
พี่แขวว่าจะฟัง
โอ้ยอย่าว่าเลยเอาอันอื่นแต่บอกเอาแบบเอาแบบความหมักแบบบ่มีแป้งนะแบบตุ้ๆ
โอ้บ่มีผล
แมน
เนี่ยนี่พวกอ่าคนปลากู้เลยนะ
อันนี้ก็ลายในคนนี่คนนอกวะ
มันโอ้ยมีเบิดบอล
โอ้ปลาปลาไงนะแหงละ
ปลาแห้งไร
วะ
ตอนนี้เอาไฟซ้ายไปได้อย่างเบิ่ง
เอาไปซ้ายเปิดเปิดแบบหาให้เพาะบอลหรือว่าจังไหน
แม่นเปิด แม่นแม่น แล้วตอนจะสอบ
จับโทรศัพท์ให้หน่อยจ้ะครับ
สี่โมง
บ่เลยเขาจะขึ้นมาค่าใหญ่
แม่น
มันนิลาบ่
แม่น
มันนี่ล่ะ
จะอยากพาเพิ่นมาอยู่นะ
คู่หูเพิ่นบ่
เดือนล่าจะหาผ้ามา
โอ้
เอามาแล้วบ่มีงานจะขาดทุนเลยเนาะเออยังหน่อยก็เอาเพิ่นไปเขาจะบ่ขาดทุนเนาะเจ๊ดมาเพิ่นพันว่าอันนั้นดูแลเพิ่นเขาต้องขาดทุนได้เขาต้องมาเที่ยวแบบนี้ว่าวว่าวคือแบบว่าเอาเพิ่นไปกินข้าวเนาะเอาวันนี้เราไปกินข้าว
ยังบ่ทันฮอดไซอยู่นี่
ก็ไปอยู่ไกลๆกันวะ
จะใกล้ประมาณสี่ลักหาลักหกลักนี่แหละแต่ช่วงโควิดไปคูเมอร์ช่วงนี้บ่ได้ไป
เอาช่วงช่วงมานี่ห่านปิดบ่เลยว่ามีคนขายอยู่
บ่มีน้องสาวอยู่เด้ช่วงนี้ขายดีจ้ะ
บ่เอาช่วง
เห็นน้องสาวโทรมาหาขาไก่กับขาตลาดช่วงนี้
ช่วงช่วงเจ๊ข้าวอยู่นี่ขายดีแม่นบ่
แม่ช่วงนี้ขายอยู่ขายบดีเฮ็ดหน้าเศร้าแต่คำสี
เออเป็นแฟนที่สิเมื่อสิเมื่อเชโนฟ้าน่ะ
เฮ็ดเออเฮ็ดกูนั่งใกล้ผู้ชายเลยเวลานาทีมึงก็แบบหวานกันกูยังบ่ว่าง
บ่เนาะเจ้าก็เฮ็ดใส่ข้อย
แซ่บเนาะปิ้งไก่หน้าปงกับ
กินแล้ว
ยามข้อยอยู่กับแฟนของเจ้าบ่นี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แซ่บ
เป็นไก่เซโน
ปิ้งไก่เซโน่เออ
เออ
ปิ้งไก่หน้าปงกับแซ่บอีกแบบแซ่บคนละแบบนะ
แมน เอาก็ฟังกันอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าแล้วแต่คนหมักคนแหละ
แม่นๆแต่ว่าเขามักทางเซโน่แหล้วเห็น
มา
แป้งเออกูจะ
คำซีเอามาเลยแซ่บ
เขาก็หมักอยู่ได้หมักแถวใต้เลยสิ
มา
นะทาง
ผู้บ่าวเนาะ
ผู้บ่าวความใต้เป็นผู้ละโล
ก็มาดูดู
ซ้ำซ้ำมานากูทูอะไรบ่
กูทูแบบให้คนเฮ็ดเวียกก่อนซะ
จะมาเปิดปิ้งไก่เซโน่อยู่ปากเซ่
เออมาเปิดเปิดที่ปากเซ่ที่ปีไก่เซโน
อืมก็คิดอยู่ได้ก็คิดอยู่ได้
สาขาสอง
ก็มีมีโครงการนั่นอยู่
อืม
อ้าวเปิดเป็นแบบ
ฮะเฮาบ่มีที่อะนะ
เป็นร้านอาหารเลยเออแต่แต่ค่อยๆอัน
แต่ก่อนเฮาก็ส่งแหละเฮาเอาเป็นโต๊ะเป็นเอือกมาแล้วส่งนะ
ค่อยๆลงทุนไป เฮ็ดตรงเอา
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ส่งแล้ว
บ่ได้ส่งเพราะว่าช่วงบ่มีไก่เด้บ่มีไก่เลยเฮาก็เลยบอกสูตรเพิ่นเองหั้นนะ
แซ่
อืม
ให้เพิ่นเฮ็ดเอง
บได้ปิ้งไก่เชโน
จะเปิดห้างเลยเขาจะบอกสูตรเขาจะเขาจะมาสอนให้เริ่มมือมือหนึ่งสองมือวิธีปิ้งจังไรจังใดวิธีเอือบจังใดให้ให้เจดอนเปิดห้านอาหารเนาะ
อยู่เซ่มีสวัสดีไก่เซโน่
โอ้บ่อยากเสือไปไรนะ
อ้าวเป็นกระหนับแต่เงิน
กูบ่อยากเสือไปไรกูมันร้อนนะนี่นะ
คนนี้เป็นคนเห็ดเวียกเลย
บ่เป็นหยัง
เนาะนวันดา
Sorry I can write
จื้อคอยบะ
ลาบลาบบ่เป็นคือกัน
จื้อ บะจื้อบะ
ของไผอันน่ะ
ไผ
แล้วก็เราก็ขอตัวกันที่เราบอกเสียงเป็นลาวก็ได้